สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel ค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะ เราก็จะมาอยู่กันใน EP แจกบ้านนะคะทุกคน ก็โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาแจกบ้านสไตล์มินิมอลกันนะคะทุกคน แล้วก็คือบ้านที่เราเลือกมาให้ทุกคนเนี่ยจะบอกว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เพราะว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่บ้านหลังแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นบ้านที่ค่อนข้างใหญ่อยู่เลยนะคะ ทุกคน แต่ว่าเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ ทุกคน โอเคเขาก็จะตั้งอยู่ตรงทาวน์เฮาส์ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านกันเลยค่ะ แค่หน้าบ้านก็รู้สึกว่าน่ารักแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราดูในบ้านกันเลยค่ะ ในบ้านก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน โอ้โห น่ารักมาก อุ้ยคือแบบสวยมากเลยอ่ะ ตรงเนี้ยคือน่าถ่ายรูปมาก แล้วก็แบบ ดูชุดเราสิคะทุกคน โอเค อันนี้เราก็ปรับแสงนะคะ อันนี้ก็เป็นโซฟาให้นั่งแบบนี้เลย คือสร้างสวยมากเลยค่ะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆมาดูกันได้เลยนะ แล้วก็อันนี้เป็นห้อง นั่งเล่นนะคะ มาดูห้องแรกกันเลยนะคะ ห้องแรกก็จะเป็นห้องนอนค่ะทุกคน เป็นห้องนอนแบบนี้เลย แล้วก็ตรงนี้คือสวยจริงๆเลยนะคะ นี่มีเป็นโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ตู้เสื้อผ้าด้วยนะคะ นี่คือสวยมากเลยอะ ประมาณนี้เลยนะคะ ห้องนอนแรกนะคะ ถ้ามันกระตุกยังไงเราต้องขออภัยด้วยนะคะ มาแล้วเรามาดูห้องครัวกันเลยค่ะทุกคน โอ้โห น่ารักจริงๆเลยนะคะเนี่ย ห้องครัวนะคะนี้ ก็จะมีอุปกรณ์ทำอาหาร มีแบบ เนี้ย น่ารักมากเลยอ่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็มีเป็นโต๊ะรับประทานอาหารด้วยนะคะ แล้วก็มาดูห้องนี้กันเลยนะคะ เป็นห้องน้ำนะคะทุกคน มีเป็นทิชชู่ มีเครื่องซักผ้า แล้วก็มีอ่างด้วยนะคะทุกคน นี่จะเป็นอ่างแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือบ้านในฝันของใครหลายๆคนเลยนะคะทุกคน แล้วก็โซนนี้ก็น่ารักมากเลยนะ แล้วก็ห้องนี้นะคะ ตรงนี้เป็นทางออกไปข้างนอกตรงนี้เลย อุ้ย ตรงนี้คือน่ารักมาก เป็นมุมแบบมุมนั่งเล่นด้านนอกอะไรอย่างนี้ เป็นวิวด้านนอกนะคะ นี่ โห สุดยอด สวยมากๆเลยค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ คือบ้านหลังเนี้ยเราต้องเซฟแล้วนะทุกคน เพราะว่ามันสวยจริงๆนะคะ มีห้องนอน2ห้อง แล้วก็ห้องน้ำ1ห้องนะคะ ก็คือครบเลยนะคะ สวยจริงๆเลยนะคะ ห้องนี้เป็นแบบโซนแบบโทนเจ้าหญิงมากอะไรแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เพื่อนๆมาดูกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้ง ID ไว้นะคะ บ้านหลังนี้มี2 ID นะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะทุกคนเรามาดูบ้านหลังที่2กันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านมินิมอลชั้นเดียวเหมือนกันนะคะ ตั้งอยู่ที่เดียวกันเลยนะคะ แล้วก็เจ้าของที่สร้างบ้านเนี่ยเขาเป็นคนเดียวกันด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นห้องครัวนะคะ บ้านหลังนี้เราสามารถมาตกแต่งเพิ่มได้นะคะทุกคน เพราะว่าอาจจะดูโล่งๆไปนิดนึงนะ เหมือนเขาเว้นที่ไว้ให้เรามาตกแต่งนะคะ ก็จะน่ารักมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือสวยมากเลยนะทุกคน เป็นแบบมุมดูทีวีอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ แล้วก็อันนี้เป็นห้องนอนนะคะทุกคน ห้องนอนก็กว้างมากๆเลยนะคะ มีโต๊ะทำงานนะคะ แล้วก็มีเตียงแบบนี้เลยนะคะ อุ๊ยสวยมากเลยอะ สวยจริง นี่ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแบบนี้เลย เป็นห้องน้ำเข้านะคะ แต่ละห้องก็คือกว้างพอดีมากๆเลยนะคะ บ้านหลังนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราพาดูหลังบ้านนะ ไม่แน่ใจว่าหลังบ้านเขามีอะไรหรือเปล่า โอเค หลังบ้านไม่มีอะไรนะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็จะเห็นมุมมองของในบ้านนะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยจะค่อนข้างเล็กกว่าบ้านหลังแรกนะคะ แต่ว่าก็คือสวยนะคะทุกคน คือมันก็จะเป็นแบบบ้านสไตล์มินิมอลแบบกระทัดรัดเล็กๆนะคะ ทุกคนไม่ได้แบบใหญ่เวอร์วังอะไรมากนะคะ แต่โดยรวมๆเนี่ยก็คือน่ารักมากๆเลย น่าจะถูกใจหลายๆคน แล้วก็น่าจะถูกใจสายมินิมอลมากๆเลยนะคะ แล้วก็อันนี้คือ ID ของบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้ไม่ได้เปิดให้ save นะคะ แต่ว่าเปิดให้ไปเยี่ยมชม ไปดูสิ่งที่เขาสร้างอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปดูได้หรือว่าไปแต่งบ้านเขาเพิ่มเติมก็ได้นะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูบ้านหลังที่3กันเลยค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆและอันนี้ก็คือบ้านหลังสุดท้ายที่เราจะมาแจกกันในวันนี้นะคะ เป็นบ้านมินิมอลเหมือนกันนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ อยู่ตรงที่ศาลญี่ปุ่นนะคะ เอ้ยใช่ศาลญี่ปุ่นไหม ปราสาทญี่ปุ่นแล้วกันนะคะ โอเค หน้าบ้านก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นทางดอกไม้นะ แล้วก็มีเป็นแบบจักรยานตรงนี้ด้วยนะคะ ถ้าทุกคนสับสนกับมุมกล้องเราก็ขออภัยจริงๆนะคะ เดี๋ยวมาดูในบ้านกันเลยค่ะ บ้านหลังนี้เนี่ยร่มรื่นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้เขานะคะ อยู่ใกล้ภูเขาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบนั่งเล่นนะคะ โซนแรกน่ารักมาก แล้วก็ตรงนี้เป็นแบบโซนครัวนะคะทุกคน ก็คือมินิมอลน่ารักมากแบบภูเขาภูใจอะไรแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะทุกคน ห้องน้ำก็คือแบบสวยมากเลยนะ เป็นห้องน้ำนะคะ นี่นะ โอเคค่ะทุกคนก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันบ้างนะคะ ห้องนอนจะมีเป็นห้องเดียวนะคะทุกคน อุ๊ยห้องนอนสวยมากเลยอะตรงนี้จะเป็นโต๊ะแบบน่ารักมาก ก็ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นโต๊ะทำงานนะคะ แล้วก็มีเตียงนอนแบบนี้เลย สวยมากๆเลยนะทุกคน อันนี้ก็เป็น ID สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังเราจะมาทำ EP แจกบ้านใหม่นะทุกคน รอชมได้เลยนะคะ
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เขามี TikTok แล้วนะคะ ชื่อช่องว่า Violin NUN นะคะ ทุกคนฝากไปกดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทิ้งไว้ในใต้คอมเมนต์อีกทีนะคะ